อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับก็คือเรื่องของโรคที่มาจากยุงลายนะครับเทศบาลนครยะลาระดมเจ้าหน้าที่
ค่ะ
Big Cleaning Day ตลาดเก่ารองรับน้ำท่วมพร้อมพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายป้องกันไข้เลือดออกช่วงฤดูฝนครับ สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครยะลาระดมเจ้าหน้าที่กว่า สามร้อย คนพร้อมรถน้ำรถเก็บขยะรถตักดินร่วม Big Cleaning Day โครงการร่วมแรงร่วมใจพัฒนาบ้านเกิดพื้นที่ย่านตลาดเก่าตั้งแต่ซอยเลิศปัญญาซอยประโอและก็ซอยอื่นๆเกือบสิบซอยเพื่อล้างทำความสะอาดถนนสาธารณะและรางระบายน้ำขุดลอกขยะในคูคลองรองรับช่วงฤดูฝนเนื่องจากย่านตลาดเก่ามักถูกน้ำท่วมเป็นประจำนอกจากนี้ครับยังมีการพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายแจกทรายอะเบตกำจัดลูกน้ำยุงลายซึ่งเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกและมาพบการระบาดในช่วงหน้าฝนล่าสุดพื้นที่อำเภอเมืองยะลาพบผู้ป่วยแล้วหนึ่งรายครับ
นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาเผยว่าเทศบาลนครยะลานั้นมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทุกวันเสาร์หมุนเวียนไปตามพื้นที่รับผิดชอบพร้อมระดมทรัพยากรช่วยกันทำความสะอาดจัดเก็บสิ่งของที่ชาวบ้านไม่ใช้แล้วให้เป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมสำรวจระบบระบายน้ำท่อประปาเนื่องจากใกล้เข้าสู่ฤดูฝนต้องรีบเคลียร์สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการไหลของน้ำขณะเดียวกันเมื่อเข้าหน้าฝนปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคในเรื่องของโรคไข้เลือดออกจึงต้องมีการพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายพร้อมสอบถามทุกสุขของประชาชนค่ะ